ละครสั้นเรื่อง เมื่อพ่อไม่ชวนคุณแม่ไปเที่ยว จะเกิดอะไรขึ้นนั้นตามไปรับชมกันเลย ใครคนไหนที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามาเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะ รอคิวหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขอ อนุญาตไม่ทำซ้ำนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้นั้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ งั้นไปดูกันเลย เฮ้ย นี่มันก็เช้าแล้วนี่นะ อุตส่าห์แต่งตัวออกมาเลยเนี่ย อะอาจารย์เอ๋เอ๋คุณพ่อไปไหนมาเนี่ยจุจุจุเงียบจ้ะลูกเงียบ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  เงียบจ้าห้ามพูดนะจ๊ะห้ามส่งเสียงด้วย อ้าวทำไมหรอคะ กูเงียบอยากให้แม่รู้สิพ่อว่าจะไปเที่ยวที่สวนสนุกน่ะ หืคุณพ่อคะปกติคุณพ่อจะไปกับแม่นะคะอีกอย่างหนึ่งไม่ชวนหนูไปด้วย เอ๊ะคุณพ่อทำไมถึงไปคนเดียวคะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาแม่แกไปก็บ่นให้ซื้อนู่นซื้อนี่ ฉันไม่มีเงินจะจ่ายอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าคุณพ่อแอบมีเมียน้อยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่เงียบๆเดี๋ยวแม่แกก็รู้ เฮ้ย อะไรเนี่ยช่องเจ๊กิ่ง Channel เนี่ยอย่างสนุกเลยเดี๋ยวกินป๊อปคอร์นดีกว่า อือหืออือหือ เอ๊ะแต่ว่าคุณแม่ก็ไม่น่ารู้นะคะคุณแม่ก็ไม่ได้หูดีขนาดนั้นด้วยนะคะคุณพ่อไม่ได้เงียบๆอย่าพูดสิ คุณพ่อหนูก็เงียบแล้วนะคะแต่หนูหิวข้าวนะ เฮ้ยเดี๋ยวว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวเอาตังค์ออกไปซื้อเดี๋ยวพ่อยืนรออยู่ตรงนี้แหละเงียบๆด้วยเร็วๆด้วยค่ะ เอ๊ะให้ตังค์เราไปซื้ออะไรที่ร้านมินิมาร์ทหน้าข้าวปั้นหรอมั้งทำไมไม่ไปส่งเราเนี่ยหรือไม่พาเราไป ต้องให้เราไปอุ๊ย นี่ฉันขับรถเองเหรอเนี่ยโอ้โหประหลาดมากเลยอะ โอเคถึงร้านมินิมาร์ทแล้ว เดี๋ยวซื้อข้าวปั้นก่อนดีกว่า อ้าว ตังค์ไม่พอ เฮ้ยพ่อให้มาแค่สามสิบเยน ข้าวปั้นตั้งกี่เนี่ยอุ้ย ข้าวปั้นกี่เนี่ย ข้าวปั้นก็เอ่อ หนึ่งร้อยใช่ปะ หนึ่งร้อยแหละ ไม่พอต้องขี่รถวนกลับไปขอพ่ออีก เนี่ยคุณพ่อนะคุณพ่อให้ตังมาก็ไม่พอโอ๊ยบ้าตายตาลุงเนี่ยขี่รถไม่ดูตาม้าตาเรือเลยหรอเนี่ย นี่ฉันพูดติดอ่างเหรอเนี่ยเออนั่นแหละ โอเคถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนดีกว่าเฮ้ยคุณพ่อคะคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อลืมไปหรือเปล่าเฮ้ยเงียบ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  คุณพ่อให้ตังมาไม่พอนะโอ้ยนี่ไปเอาอยู่ในห้องแม่นะค่ะ โอ้โห พ่อคะพ่อพ่อให้เงินหนูมาหมื่นเยนเลยหรอคะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่นั่นเงินแม่แกเว้ยอ้าวเงินแม่เงียบเงียบเงียบโอเคเฮ้ยอะไรของคุณพ่อแล้วเนี่ย <coughs> โอ๊ยเมื่อกี้ฉันสำลักสับปะรดแห่สำลักอากาศ โอเคนั่นแหละ อุ้ยช่วงนี้ฉันเป็นไรก็ไม่รู้ฉันเป็นไข้ โอ้ยเป็นหวัด ไม่น่าไปเล่นน้ำเลยเล่นน้ำไม่น่าเลย โอ้ย แต่ถ้าจะแต่ถ้าฉันไม่ไปเล่นน้ำกับเพื่อนนะฉันคงไม่เป็นไข้มาสูดขี้มูกหรอกนะ เอ๊ะแต่ว่า ถ้าฉันไม่ไปฉันก็ไม่ได้ไปดูคนที่ฉันแอบชอบอะดิเฮ้ย นี่มันไม่ใช่แล้วนี่มาถึงแล้วมาแล้วค่ะซื้อข้าวปั้นหนึ่งค่ะ โอเค ได้มาแล้วข้าวปั้นเข้าใจเดี๋ยวกลับบ้านเอ้ยกลับบ้านก่อนดีกว่า อาจารย์ โอเค เดี๋ยวรีบขี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวตาลุงนั้นก็กลับมาเสร็จแล้วก็ มาชนรถฉันอีกทำไมมันเบี้ยวแล้วเนี่ย เอ๊ะแต่ว่ามันไม่ใช่รถฉันสิเออนั่นแหละมาแล้วค่ะคุณพ่อจะไปไหนหรอคะเฮ้ยเงียบๆเฮ้ย ไปนั่งเลยไปนั่งอ้าว หนูผิด ก็ใช่สิแกผิด เออค่ะ เดี๋ยวพ่อไปเที่ยวก่อนนะจ๊ะนั่งกินข้าวปั้นอยู่ตรงนี้นะ ค่ะทำไมไม่เชิญหนูไปเที่ยวด้วยหรอคะไม่เอาไม่เอา โห เดี๋ยวรีบไปเที่ยวก่อนดีกว่าเย่เย่ในที่สุดฉันก็ได้ไปเที่ยวคนเดียวสักที หุยไปกับเมียโอ้โห อ้อนให้ซื้อนู่นซื้อนี่ฉันไม่มีตังจะกินข้าวแล้วเนี่ย โอเคเลี้ยว เดี๋ยวรีบสปีดไปก่อนดีกว่า อ้าวเว้ยลดความลดความแบบนี้ เดี๋ยวรีบขี่ไปก่อนไม่ได้การละเดี๋ยวเมียรู้ เมียนี่ยิ่งรู้มากอีกอะจึ๊บโอ้ my god ปลดปลดแปดโอ้ no รถลอยฟ้าโอ้ my god เพิ่งเคยพ่อเพิ่งเคยเห็นโอ้ my god เมลัยคุณโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไรเนี่ย มันได้ไงเนี่ยคุณ รถลอยฟ้าเหรอ นี่ คุณไม่หวังจะชวนฉันไปเที่ยวเลยเหรอเนี่ย เออเออเปล่านะคุณเปล่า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 คุณมาได้ไงเนี่ย นี่ ถ้าคุณอยากอยู่เป็นลอยฟ้าเหมือนรถแบบเนี้ย เดี๋ยวฉันจะส่งคุณขึ้นสวรรค์ก็ได้นะ ไม่ ไม่เอาไม่เอา โอเคดีไหม ไม่เอาแล้ว ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สนุกกันไหมเอ่ยก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย